ว่าสิหันหน้าไปสิ
หน้าหน้าไปพุ่นแม่น
อ๋อคือบ่เฮ็ดคือบ่ตั้งความยาวแบบสิ
เพิ่นว่าว่ามันทางเพิ่นว่ากี่พุ่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าเดินหน้าเดินหน้าสามออกข้างสี่
อ๋อ อืม เอาง่ายว่านี่หันหันข้างออกทาง
แม่น
หันหน้าออกไปพุ่น
โดย
แต่ทั้งหัวน่ะไปพุ่น
ยันยันประมาณนี้นะ
เบิ่งทรงนี่ถ้าว่าสิหันหน้าไปพุ่นน่ะมันเป็นไปบ่ได้
เออ แม่น
แต่ข้างในแบบนี้ข้างนี่
โดย
แต่ชีบันไดนี่ เฮ็ดพังนี่หรือว่าเฮ็ดห้องนั่น
ใช้ลวดเหรอ
เนาะ กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุสู่สุคนกยินดีต้อนรับซ่อง สาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยกลับมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะทางสาวบุญพ่อพี่น้องเอ้ยได้เข้ามาที่บ้านปานามเนาะโดยได้เข้ามาที่บ้านปานามอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยได้มีงานรับผิดชอบเนาะ มีงานรับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดร่วมกันกับเบาแสนเนาะโดยกะ ที่บอแสนเพิ่นได้สั่งเครื่องสั่งของมาพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสบุญก็ได้รับจากเอื้อยเพิ่นให้ซื้อเครื่องซื้อของมาให้ทางน้องอ้ำเนาะที่แม่เสียปะได้อยู่กับเอื้อยตอนนี้ แม่เสียปะพ่อก็ไปเอาเมียใหม่ฮะเนาะแต่ก็อยู่กับเอื้อย กับพี่อ้ายพ่อพี่น้องเอ้ยคำผ้าแม่ แต่ก็ตอนนี้ทางเอื้อยฮักของสบุญเพิ่นก็ได้ ตั้งเฮือนตั้งซ่านให้ทางน้องเพิ่นเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิฮอดขั้นใดพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็ยัง บ่ฮู้รายละเอียดอีกเทื่อนึงเดี๋ยวรอเบิ่ง ไปทีละขั้นตอนเนาะ โดย อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปเบิ่งนำการไว้พี่น้องไอ้ทั้งสร้างเพิ่นว่าเพิ่นได้มาตีแบบไว้แล้วเพิ่นว่า ว่าสิย่อมื้อใดเดี๋ยวไปถามทางน้องเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ เอา บาดนี้ ไม่เนาะเกินอยู่ทำไมตอกตอกตา อืม ไอ้ปอกไม้แป้นทั้งสบุนก็ได้สั่งเครื่องมาอยู่ให้พี่น้องเลยแต่เพิ่นกำลังเล่นมาน้ำหลังเนาะ ทั้งไอ้มานเราต้องการสิ่งของที่ว่าสิ ไม่ก่อเงินก่อสร้างนี่แหละให้พี่น้องเอ้ย ก็รอถาเบิ่ง อืม แบบสิ เพิ่นน่ะเล่นมาน้ำหลังสั่งไว้แล้วจ่ายเงินไว้แล้วเนาะ อ่ะเนาะ ไป ตีแบบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้
อืม
อื มเนาะ
เออต้นอันนี้เราออกเนาะ ต้นดูเนาะต้นดู
ต้นไม้วะต้นดู เอาออก โอ้ ฮะปลาเที่ยว หยังโอ้เอิ้นว่ามีเรื่องหยังเราอะ <laughs> อาจจะว่าเอิ้นหยังเลยเนาะ โอ้ เป็นหยังอันนั้น อ๋อ โอ้โทรศัพท์ให้แม่ไว้ไว้ไว้อยากกินขนมสาวนี่สบายดีก่อนสบายดีป้าลุงก่อน
สวัสดีเป็นวะ
สบายดี
สบายดีก็ลูกไว้อยากกินขนมนะไว้
สบายดีก่อนไว้
อ่า
อ๋อ โอ้ยสบายดีน้อง
เลยสบายดี
โอ้นั่นพ่อผัวเจ้านะโอ
เออ
เลย้
กำลังเฮ็ดกินยัง
หวานมันกระต้มมันใส่น้ำตาล
หวานมันเฮ็ด
เลย
โอ้เรียกว่าเฮ็ดกระโจมัน
เลย
เออ
เอาล่ะโทรศัพท์ให้แม่ไว้ไปลูกไป
มามา
เอาขนมมาเอานมป้าพี่เออ
ใจเด้อจิกว่าลูก
ใช่ไอ้อ้ำไปใช่ไอ้อ้ำนะ
อ้ำไปโรงเรียน
ไอ้อ้ำไปโรงเรียนบ่ใช่เจ้าซื้อชุดโรงเรียนบ่ได้ไปบ่เจ้านะ
เออ บ่ไป
โอ้ ยเสียเงินชื่อแล้วชื่อกะ
เนาะ
เออกูคุณหน่อย
เออ
โอ้ยยิ้มเว้ยยิ้ม
เออ
อ่า
เนี่ยนิ่มเลย
ใจว่าเพิ่นจะกินบุญเอามาป้าเอาให้มา เบิ่งเบิ่งเบิ่งป้าแก่มา
มียังสิสินั่นยังน่ะสิไปแง่ไข่มดแดงบ่นั่นน่ะ
โดย
โอ้
ไปเย่ตะเก้าก็มีบ่น้อง
โห
มีอะไรเนี่ย ตื่น
ใส่แถวนี้มีบ่หังอ่ะล้อมึงอยู่ห่ะพิสูจน์อยู่
ผัวเจ้าบ่ไปต่อย
เลย
เจ้า
เป็นบ่ล่ะกะ
เห็น
โอ้
ดีแล้วเมียเอายากลูก
เนาะ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่มีบ่วงให้เนาะ
ว่าสิต้อยมาไว้กับบาดมือเพิ่นมาย่อเพื่อน
อืม
โอ้ยาเลย
เออ
โยม
คุณยายใช้ไหม
คักคักคักเฮ็ดหวาน
หวานมัน ติดก้นหม้อมาแล้วนี่
อืม พดอึกคักแท้ เออยังอยู่
มัน โจนเห็ดโจนหรือว่าเห็ดหวานเนาะ
แม่น
ไม่ช่างเป็นมันมาภาษาเนาะ
บ่ได้มามื้อนี้นะ
ไปย่างไปพูดไปน้องนางไป
เพิ่นตีแบบแล้ว
เป็นมาตีแบบเมื่อไหร่น่ะ
มาตีอยู่เมื่อวานนี่
อ๋อตีว่านนี่
เมื่อคืนบ่
มื้อคืนเออตีมื้อคืนนี่วานนี่เลยมา
คืนนี้
อืม อืม เอ้ยก็ไม่ได้มาเมื่อนั้นเนี่ย
เลย
คือมาตีมือถึกมือส่งสการน้ำปูไว้ขอโทษด้วยอันนี้ไม่ เดี๋ยวพี่ก็ได้ยังถึกลานเนาะ
อืม
โอ
คัก้แล้ว
จักต้นก็เสา
สิบสอง
สิบสองต้น
เลย
หนาแยงเนาะ
เลยหนาสิบห้า
หนาสิ
เสาบ่
เสานี่
น่าสิมา
หันหน้าทางไหนนี่
น้องว่าหันหน้ามา
หันออกไปสิบ่
หันออกไปที่ว่า
โดย
เออ
แต่ว่าอันทั้งหัวมันเอาขึ้นพุ่น
แม่นหน้ามาพี่บ่
หน้าไปพุ่นบ่
เฮ็ดหน้าคือเอื้อนเอื้อบันตาหันหน้า
บ่บ่แม่นนะ
เอ้ยเบิ่งชุดนี่
ฮะ เออมาพี่มาพี่พี่เนาะมาพี่
หน้าทางนี้ เออมาพี่อันเนาะ
อืม
ชื่อหยังก็หัวใจนะ
โอด
ฮะ
โอดน้องโอด
โอด
โดย
โอ้
ว่าว่าเพิ่นว่าว่า
ไอ้อาเจ้านะก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาหมวกก่อนมันเริ่มร้อนแล้วเอาบ่
อืม เบิ่งช่องเฮือนนี่เอ้ยว่าสิหันหน้าไปสิ
หน้าหน้าไปพุ่นแม่น
อ๋อคือบ่คือบ่ตั้งความยาวแบบสิ
เพิ่นว่าว่ามันทางเพิ่นว่ากี่พุ่นเพิ่นว่า เพิ่นว่าเดินหน้าเดินหน้าสามออกข้างสี่
อ๋อ อืม เอาง่ายว่านี่หันหันข้างออกทาง
แม่น
หันหน้าออกไปพุ่น
โดย
แต่ทั้งหัวเราไปพุ่น
ยันยันประมาณนี้นะ
เบิ่งทรงนี่ถ้าว่าสิหันหน้าไปพุ่นน่ะมันเป็นไปบ่ได้
แม่น แม่น
แต่ข้างในแบบนี้ข้างนี่
โดย
แต่ชีบันไดนี่ เฮ็ดพังนี่หรือว่าเฮ็ดห้องนั่น เห็น
จีบบ่
สิประมาณนี้เนาะ อืม จัก
น้องน้องอยากได้อยากได้บันไดแบบเพื่อนสร้างมานะ อยากได้บันบันไดแบบทางขึ้นตรงเลยนะ
โอ้บ่ยากบันไดนะไปเฮ็ดเฮือนแล้วนั่น สร้างเพิ่นบอก โอ้เจ้าเคยเห็นเฮือนสร้างมานบ่
โดยงาม
โอ้เอ้ยยังบ่เคยเห็นจักเทื่อ บันไดนั่นขึ้นกับเฮาสร้างหรอกนะบันไดนะ อืมจักเม็ดคูณจักเม็ดนี่
เก้าคูณแปด
เก้าคูณแปดโอ้ เก้าคูณแปดพัน นะ อืม แล้วมือไรมันหามือมือไรน้องยอขึ้นนี่
วันพฤหัส
มันประหัด
สามคำ
ถึกมือสามคำ
ดูสองคำพอดี
อ๋อคือมือเดียวกันแท้บาทนี่สิมาย่อเสาซอยบ่ไล่สิบ่บาทนี่
พอดีแล้วเนาะ
แบบนี้น้องเอ้ยมือสามคำนี่มืออื่นนี่สองเนาะ
โดย
โดย
ในห่อข้าวต้มแจกปูของเอ้ย
โอ
แล้วมือประหันนี่มือตั้งกอง
้
แม่นมือนั่นเลย
บุญขึ้นมือเฮ็ดบุญเลย
มันตรงกันพอดีกัน
ตรงกันเลยแต่ก็บ่เป็นหยังบิดบุญนะเอ้ยสิมาเบิ่งน้ำ
โดย
โดย
เนาะ
โมแม่นเพิ่นมาแล้วบ่ เสียงบึ้มๆมาน่ะ แม่นเลยดี
แม่นจะโอ้แม่นนี่เพิ่นเอาเครื่องมาส่งเอ้ยแวะสั่งเครื่องกูจินี่
คือไวแถววะ
โดย
หาหม่องไว้แล้วน้องมันเป็นเด็กกับแป้นอย่างนะแป้นก็สิไว้
ไว้หั่นก็ได้มั้งเนาะ
แป้นมันดีแบบนะ
เออไว้ใกล้ๆ
เป็นอันอันเล็กเล็กเอาไว้ทางนี้มาได้บุ้ย
โอ้เด็กมันอันตรายนี่ต้องไว้คุณ
ว่าสิกลาง
แม่
ไว้ไว้ไว้
เด็กเอาไว้
ใกล้ๆเฮาที่สุดนั่นน่ะเออ
เพราะว่า
น้องนี่ลากเขาไว้ก็ลาก
เออ
น้อยมันเจ้าจะเอาไว้ใส่ละหมองไว้บนนี้ก็ได้เด็กกับน้องเลย
ให้เพิ่นถอยเข้าไปก็ได้เพิ่นถอยเพิ่นก็สิถอยมานี่แหละ
แป้นอารมณ์พวกนี้ก็ไว้ในแป้นเด็กเอาไว้หันก็ได้
เออไปไว้ใกล้ๆใกล้ๆช่วงเฮานอนอยู่
ไม่หนีกับมีคนรักหรอวะ
บ่มีแล้ว
บ่มีดอกเฮานอนใกล้อยู่แต่อย่าไปไว้
แต่ไว้นี่มัน
แต่
โดย
แถวพุ่น
พุ่นหันบอยพุ่นนะ
มันใกล้ทาง
คนใจอยู่ดี ใจ
ไวเนาะ
เป็นห้านเดียวกันที่มาเซนสั่งมา
ใครดอกเพิ่นฮู้จักแล้วบัดนี้เขามีหยังก็ให้เพิ่นแล่นมาพี่โลด
อ่ะเราถอยก้นเขามาได้เนาะ ทำให้แป้นแล้วก็ เด็กขอกเด็กเส้น ตะปกตะปูนะ งานเดียวที่ว่าบอกว่าทำบล็อกของได้ รักทั่วเด้อรักทั่วเด้อ
ไปเลยไปเลย
เวลาลงพี่น้อง ลงมองนี่ เฮ้ อะไรพอแป้นเดี๋ยวลงนี่เดี๋ยวเล็กเอาพูด
เอาเข้าอีกก็ได้เออ นี่แหละ
โอ้ย อะไรเนี่ย แม่เบาสื่อซับเนี่ย เอาแป้น เอาไม่แป้นลงก่อนก็ได้เล็กยังไม่เนาะ
อืม
เนี่ยไม่แป้นลงพี่น้อง
เออเพิ่นเฮ็ดคักกว่า เฮ้ยเพิ่นสิยกเทเลยเจ้านี่บ่ เพิ่นบ่บ่ใกล้บ่ไว้ใกล้ทางอะนะ
เอาไว้เอาไว้นี่ก็ได้ถ้าบอกง่ายจะดี
อ่า
ไปแป้นของกาด
ไปแป้นเอาไว้ตรงนี้ก็ได้
จะสั่งคนง่ายคนหาเอง อ่ะซอยคนมาเราเด้อ ไปกันไปไว้ เล่นไปส่งให้คนอื่น ได้พวกได้ก็ได้พวกได้ไม่ถูก
พี่ก็ได้เห็นว่ามันไกลโพดไม่พี่
น้ำจะได้ไม่แป้นนะ
คักอยู่ เทลวดเนาะ
ง่ายเนาะ เนี่ย ชาติ กูเนี่ยถึงมันพูดอยู่ เราฟังปัญหาไม่บอกเลยง่ายเลย ง่าย กูก็ปวด ไว้จะได้สายจวดเนาะ
เนาะ ทำมาฮอดบ่ได้นั่นก็แม่นตามมาเลย
เราอยู่บอกไป แม่นบ้านไปบ่น้องมาส่งเนี่ยอ๋อ อันนั้นถ้าบรรณาจะได้ฮู้ว่าบ้านปานาม บ้านปานามหมองเก้า
มารถ
สิบอกว่าเพื่อนน้องอ้ำเด้อบัดนี้
แม่นกับบ้าน
อ้ำน้องนาง
บ้านปะนามมันน้องอ้ำน่ะแม่นนี่ละ
อ้ำน้องนางรถจังไง
เอาส่งไป
<laughs> นายหม่องเนาะปานามกันอยู่ชาย
แม่น
บอกว่าเคยส่งแป้นนั่นแหละ เพราะซาวแผ่นก็หลายเติบเนาะ
เออ
เพราะว่าชีดีแหละเอามาลายแหละ พออ้ายเราชีบ่ได้รอถาแป้นคือเทแบบมันบัดเดียว
แม่น เทบาทเดียวเลย
แต่ว่าอ้ายเราว่าอยากได้สิบหกแผ่นแต่ว่าเฮียเราว่าสิบหกมันพอดีกระเทินเอาเต้าซะไปส่งให้ มันจะใส่รถเลยมาแบบบ่ได้อีก
นี่มันยาว
มันยาว สิตัดครึ่งก็บ่ได้อีก
เฮ้อ นี่ มียังก็
ยังก็ลูก
มันขาด
เออโดยแล้วว่าลูก
โอ
ภาษาเวียดว่าเว้าเลย
้ เนาะ
เพิ่นเล่าว่าไม่น่ะบ่ต้องตัดเคิงเดี๋ยวมันสิขาด
แม่น
แม่นบ่
โอ้
โอ้ยเก่งแท้
เจอ
ชิวเอ้ย
โอ้ฝุ่นเพิ่นก็ทาเพิ่น
เยอะ
<laughs> โอ้ ว่ะ
เอาแบบเอาขากันไว้เลยเนาะ
แล้วเนี่ย
จะยายเตะส่วนมันเด้อบัดนี้เด้อ
แล้ว เอาส่วนมันนั่นไว้ยันว่าไอ้นี่ อย่าเพิ่นเตะ
โอ้ ของได้รถเนาะผ่านชุมเจ้าได้สิเหยียบค่ะ ชุมเจ้าขับมาเรื่อย
จะไผแหละ
เออถ้าเจ้าข่อยเลยสิ
เออ
เหลี่ยมเงาซะนี่ไว้ข้างหน้าน้องอาจจะให้คนเอาขึ้นไปเถอะ เอ๊ะเนาะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่น้องมา อ๋อแบบมัน เย็นพอดีเลย
เอาเอาไว้ไปซื้อเอ็มร้อยกัน เห็นบ่ เงินนี่ก็หายากเนาะ
เออ
บัดนั้นก็
หายากเธอเลยว่าสิหาเลยนี่เอื้อยหายชื่อเอ็มร้อยเด้อ
เดี๋ยวซื้อเอ็มร้อยช่วยกันกิน
เอ็มร้อยสองคนเจ้าน่ะ บ่เป็นหยังน้ำใจเอื้อย
มีกะมีกะแล้วแต่ชุบเจ้า <laughs> อยากซื้อ ซื้อยังก็ซื้อโดยโดยโดย
เปิดที่น้ำที่ไหนกินรถเกี่ยวกับเจ๊
โดย
ใจนะ เพราะว่า
ไปไปซื้อเอ็มร้อยเอ็มร้อยมีแล้วเอ้ยแล้วอ่ะ
อืมได้เลย ดูสองแก๊สเนาะ ลองเช็คเบิ่งเครื่องก่อน
อืมเบิ่งอยู่
อ่ะมาเช็คให้น้องมาเช็ค
เพิ่นเขียน ตอนนั้นค่อยสิอ่านเป็น
ฮะ
เพิ่นเขียน เพิ่นเขียนภาษานี่เพิ่นค่อยสิไปอ่านเป็นนี่
โอ้ แต่ว่าเขาเขากะเบิ่งแหละ
แต่ว่าเฮากะเอานี่คือสิแม่นไม้เนาะ
ไม่ทราบ
ไม้ซาแผ่น แล้วก็ อันนี้เล็กนี่เล็กสิบบ่
แม่นนับมึงดูหอนบ่ซาวไม่เป็น ไม่เป็นที่เอ้ยซื้อมากินนี่
ก็อ่านบ่เป็นคือกันนะ
นี่ตะกะจำนวนนั่นแหละ
มีหยังอีกอันตัวอัน
ตัวเช้าหันมีสองอย่าง
แม่น
มีแป้นเช้าแล้วก็เด็กเช้าเสร็จ
เล็กซาวเส้นมี
แล้วก็อันเด็กปอกสิบห้า
สิบห้ามีบ่มี
แล้วก็ลวดโลหนึ่ง
แล้วก็ย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลวดโลหนึ่งแล้วก็ปู
แม่น ตะปู
อย่างละแก๊ส
ย่างละแก๊สแม่นแหละคือสิแม่นแหละ
อืม เด็กเล่นนะมึงดูหันเนาะ
เพิ่นเพิ่นเขียนภาษานี่อ่านบ่เป็นกันนะ
ภาษาเวียดเพิ่นบ่
แม่น
<laughs> บางนางอ่านเป็นบ่ <laughs> อันนี้สิบห้าเซนอันเด็กปอกนี่
แม่น
ครบเนาะ
มีเศร้า
แม่อันนั้นเช้า
ครบบ่
เช้าเสร็จ เด็ก
ครบอยู่
ครบเนาะ แล้วก็ตะปูสิบตะปูสิบสองยางละแก๊สลวดโลหนึ่ง
อืม สองแก๊ส ครบ
แม่ครบอืม ฮะวันนี้เป็นต้มมันไผ่ไหม้แล้วปะจัก
นี่ เบิ่งแล้ว ให้ไปหม้อได้แล้ว
มาแต่ให้มาเบิ่งรอบเครื่องรถ ให้ไปหมอแพงนะเนาะ อ่าอ่ะสันไม่แต่ว่าให้น้องนางนางน้องนี่หน่อยนึงเนาะ ทำอะไรก็ได้
ไป เออนั่นแหละ
ให้เจ้าขอบคุณขอบคุณ มันนะเบิ่งมาทั้งมวลเท่าไหร่ก็กิน สองล้านเก้าแสนหกสิบห้าพันเนาะเครื่องที่เอ้ยเอามาเมื่อกี้นี่เด้อ
แม่น
โดย
เป็นเงินสองล้าน เก้าแสนหกสิบห้าพัน
โดย
โดยก็เป็นเงินของทางแม่บิ้งกับพ่อเพชร เป็นให้เอ้ยมาเป็นสะพานบุญให้ซื้อเครื่องมาไว้เฮ็ดเทือนเฮ็ดชาติทุนเจ้านี่แหละเนาะ โดยอ่ะ แต่ให้น้องนางต่างหน้าครอบครัวแล้วก็แทนน้องอ้ำยังกันนี่แหละ
โดย
จะเป็นเอื้อยโมกะที่แต่อยากให้เจ้านั่นขอบคุณขอบคุณทางแม่บิ้งกับพ่อเพชรเพิ่นเด้อน้องเด้ออ่ะ
โดย ก็ขอบบัวขอบคุณพ่อบิ้งกับอันแม่บิ้งกับพ่อเพชรหลายๆเด้อที่ซอยเหลือลูกเข้ามาในมื้อนี้
แม่บิ้ง
ก็ให้แม่กับพ่ออยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็ง สุขใหญ่ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่ได้สิ่งนั้นนะแม่เด้อสาธุ
สาธุเนาะโ
เนาะ
โดย
ดยเพิ่นมาฮอดประเทศไทยได้ไร
โดย
ขี่ขี่ยนต์มาอีกชั่วโมงหนึ่งก็มาฮอดลาว
แม่น
แต่ว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมชุมเจ้านี่มื้อใดนี่ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
แม่น
โอ้ย ทิวอยู่ทิวเด้ปะอันเมตู้แล้วสิมาได้อค่ะ
แม่น
<laughs> ชื่อตู้ยังเสียงน้อยๆ
เออ
เสียงกูบ้านปุ๊บ
เสียงตู้อยู่ในบ้านพุ่นหัวละ
เสียง
เจ้าอย่าดื้อเด้อทำเจ้าดื้อนะมาปัญหานี่บ่ซื้อขนมมาฝากได้ป้าแล้วป้าบ่ซื้อขนมมาฝากได้อาบน้ำนี่เด้อฮุกนี่เด้อกี่ไข่นี่
เออ
ไหน
นี่ตกเก็ตเด้นี่
อาบลงอาบน้ำพ่อลง
อาบน้ำพ่อแล้ว
อาบแต่แต่หึงไปได้จักมือแล้วอาบน่ะ
อ่ะผ่านมาจากมือเด้อฮอดแล้วบ่เดือน
ก็ละ
ฮอดนะ
อาบเมื่อวานนี้
เดือนหนึงอาบเทื่อนึงบ่
เอออาบวัน
เออ
เออ
นี่ เออ
โอ้ยสิกว่า
โรยเด้อว่ะเด้อ
โดยเด้อบัดนี้เด้อ
ห่วยเออเด้อใช่ปะเออแล้วป้าบุญบ่ซื้อขนมมาฝากได้บัดนี้
เออ
โดย
เออ
โดยเด้อ
โดยไหมลูก โดยน้ำป้าไหม
เอาโรยดู
เอาว่าขนมบัดน่ะนะเอาว่า
เอาว่าขนม
เอาลายบ่
ป้ามันมาเผามื้อนี้ป้าได้บ่ได้ซื้อของกินมาฝากบัดหน้าเด้อ
ฮะ นั่น
แล้วสิพามึงน่ะ
งาน
หืม
ดื้อ ว้าวจับเจือน้ำป้านะ
ตามภาษาเด็กน้อยเนาะแต่ว่าเฮาก็ค่อยบอกค่อยนอนแหละ
แม่น คอยสอน
ค่อยสอนเอา
ได้อยู่ดอกเพิ่นยังน้อย
มีแต่ว่าพ่อก็จะไปต้อยไข่มดแดง
โดย
อืม
มือถือกมือ แฮมดื้อยัง
แฮมเอื้อ
แฮมสามคำ
แฮมสามคำเนาะ
โดย
แฮมสามคำย่อเสาขึ้นเนาะ
โดย
วันพฤหัส
ถึกมือวันประหัส
คือวันพฤหัสพอดี
ตรงกันกับมือบุญน้ำปูเลย
แม่น
กับโบเป็นหยังมีแต่ว่าเครื่องของเอ้ยได้ซื้อซื้อมาไว้แล้วทำ
พอดีแล้วเนาะตรงกันรถ
โดย
สร้างเพิ่นมากอะให้เพิ่น
ดำเนินการแล้วแหล้ว
ดำเนินการเฮ็ดโดดเด้อน้องเด้อเอ้ยหลังจากที่ว่าเฮ็ดบิดบุญบิดชินกะ
โดย
จังสิมาเบิ่งนำ
เอ้ยสิมาเบิ่งน้ำลัง
โดย
ตามนั่นแหละมีหยังกับเบอร์โทรเอ้ยที่โทรหาเจ้าน่ะจำได้บ่ ก็ให้ไอ้มานโทรหาก็ได้สั่ง
โดย
แม่น
เนาะสั่งมานก็มีสั่งสาวเจ้าก็มีเพจเอื้อยอยู่มีหยังก็โทรหา
แม่น ให้เพิ่นโทรก็ได้ยังจำบ่ได้ก็
มีหยังก็
เด้อ ต้องหาเฮาเด้อ
เอาหาเฮาเด้อ
กินเบิดแล้วบ่บุญนะ โรยเหรอ
โดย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 เป็นบ่เออสั่นแหละ
สิเอาบุญให้เฮาเด้อ
เออบัดเอาบุญให้เฮาเด้อ
บัดหน้าบัดหน้าบุญใหม่ห้อยเด้อ
เออ เออเออบ่ดื้อสิได้ได้บัดน่ะเด้อเอาลายบ่ โอเค
ให้เจ้าเศร้าขี้มูกก่อนที่ซื้อมาให้ลาย
โอเคโอเคบัดนี้
เช็คขี้มูกออกเลยบัดนี่
เออ เออเอาบุญบัดนี้โอ้บัดทีนะ
เอาอันหนึงไว้ให้ละสาวเลยอันหนึงลูก
เนาะก็มีแต่
เอาอันเดียวพออันเดียว
ประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็หลายเวียกหลายงานเนาะ
เออ โดย
แม่น
ก็ได้ซื้อเครื่องมาไว้เกี่ยวกับนี่แหละเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาติไว้ไม่ตอกตกตาก็มีครบไรครบบ่ได้เนาะน้องเนาะ
ได้ครบแล้ว
โดยครบแล้ว
อืม ไม่นี่คือชุมเจ้าหามาเองเนาะ
โดย
แต่ทางมันเอื้อยเราจ้างคนพาให้แต่ไม่เป็นไม้ของเจ้าเอง
โดย โดยไม่ของย่า
จ้างคน
ป้าจ้างกันป้า
อืมขอ ขอน้ำยา
อ๋อจ้างคนปาดให้
โดย
อืม ก็มีแต่ว่าคำสร้างเพิ่นมากะบอกเพิ่นเอ้ยซื้อเครื่องมาไว้แล้ว
โดย
แล้วให้เพิ่นดำเนินการโลด เฮซ้ายนี่ก็สิบ่พอเนาะเพราะว่าทางเพิ่นเอามา
โดย
อืมใช่ไปก่อน
อย่างละเครื่องก่อน
บ่ได้ได้ก็จังนั่นน่ะกันอีกเทื่อนึง
แม่น ได้อยู่ดอกอันเทเสานี่
แม่น
ส่วนก่อก็จังว่ากันน้ำดังเนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่า สิเดียวซำใดหันก็ยังบ่กล้าฟันธง
แม่น
เพราะว่าเพื่อนเบิดหลังนี่เพื่อสิเดียวหลังหนึงนี่บ่แม่นน้อยๆพ่อพี่น้องเอ้ย้
โอ
ได้เป็นเงินเป็นคำนี่ป้าขนาดเฮ็ดเฮือนน้องโอริโอเนาะ สิพอยังไม่ได้รวมค่าสร้างนะตกเป็น
เบิ่ง เบิ่งหลังน้อยๆนะ
แม่นตกเป็นเงินหันกะเงินกีบนี่ก็ตกอยู่สี่สิบปลายล้านพู
แม่น
แต่ก็เงินค่าสร้างนี่ยังบ่รวมอีกค่ากินค่าอยู่ก็ยังไม่รวมอีก
ยังบ่ได้รวม
มัดต่อมา
เนาะ
มัด
อืม
มัดบ่เออ
อืม อย่าดื้อเลยทำไมทำดื้อนั่นบรรณาป้าบ่ซื้อหนุ่มมาให้ได้บรรณาป้า
บ่ซื้อบุญแล้วอ่ะ
บรรณาป้าสิซื้อบุญมาฝากอีก อาบน้ำแต่ง
โดย
โดย
ตัวหล่อๆเด้อ
โดยโดยไปสิ
ป้ายังไง ป้ายัง
จำได้ปะ
ปลาบุญกว่า
มาบน
เออ
ป้าบุญกับลุงทองมีเด้อ
เออ เด้อ
เออเอ้ยเลย
มีแต่เอ้ยอีกแหละ
มึงแน่มึงแน่น้องนะคู่ซับ
โดยสิลงเด้อโดยลงเด้อ
นาย
แพงบ่น้องน่ะ
มียิงดูผู้ชายเนาะ
เออ
โอ้
เอ้ามานแต่ซ้ายแท้
โดย
อ่านแต่ผู้ชายเอา อืม ไปสันโอเคเนาะว่าตรงนี้เนาะมีแต่ว่าถ้าเอ้ยจะได้เดินทางไปเวียกต่อก่อนเพราะว่า
โดย
โดย
นั่งได้เวียกได้งานน้องไอ้ตอนไปคือฮู้เนี่ยบ่ได้อยู่เลยเศร้าแต่ละมื้อไปคู่มื้อ
หาทางไป
โดย
เด่นพุ่นเด่นที่สามเหลี่ยมทองคำเลย
เออแม่น
สอดสอดบ้านเจ้าก็แล่นขึ้นทางหนองเห็นอีกแล้วนี่แล่นออกเลย้
โอ
นักเรียนก็พุ่นชอดลงพุ่นชิมอีก
แมน
โดย
แมนคนซิมกับผู้สวรรค์พุ่น
เออ กลับไปแม่นกลับไปกลับมา <laughs> จ้ะ
มันเลยสามแยกเลย
เดินหลายทางไป
ว้า จะกินแยกทางไหนทิวเอ้ย
โดย
ป้าสิแยกล่างบ่ถึกแล้ว
ย่างยัง
เออแรงล่างหยัง
แยกแค่ยัง
ข้าง ย่างยัง
เออ
เออ
เนาะ
ข้างข้าโดด
เน้อหุ่น
แหน่หักแพงกันน้องเอ้ย ส่งอันเอ้ยน้องยังกะคุยกันเนาะตัวใดมันบ่สมควรกะ
โดย
คุยกันให้ต้องมันพี่น้องบ่ให้ผิดให้เถียงกันได้ระหว่างทางผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เรากะบอกเอาน้องลง
แม่น
เนาะหรือเฮาเป็นเอื้อยแหละบอกเอา
โดย
ตัวใดที่ว่ามันบ่ถึกบ่ต้องก็คุยกันกับลูกกับผัว ว่ากันฮักแพงกันแล้วแม่ก็บ่อยู่เลย พ่อก็คือว่าแน่เพิ่นก็หนีไปเอาเมียใหม่เลย
ลามาอยู่บ่
เมื่อวานเมื่อวานมื้อซืนนั่นเพิ่นมา
อืม
แต่บ่มีหยังก็ให้เรามาเป็นลูกมือซอยไอ้หมานนำกัน
แม่น
โดย
มาเบิ่งน้ำกันนั่นแหละ
โดย
แล้วก็ฮู้แล้วบ่ว่าสิตั้งอยู่วังนี้นะอืม
โดย
ได้ปรึกษาก็พอแล้ว
ยันว่า ยันว่า
โน่โน่ จะไปตลาดน้ำเจ้าไปซื้อขนม
เอ๊ะ
บ่ให้ไปหรอกขี้ข้านมาส่งไก่ซะ
เออไปแล้วอยากได้เสื้ออันไปโรงเรียนเห็นสิใส่ไปนะติ เออ
ไปแล้ว
เจ้าคือบ่ไปโรงเรียนใส่ซื้อเสื้อแล้วบ่ส่งแล้วบ่บ่ไป
เอาซื้อไปซื้อให้ด้วย
ไปซื้อให้เจ้านะ
อืม เอ้
ปลาบุญเหรอลูก
อแม่ชื่อให้เพิ่นว่ะ
ไม่ไปชื่อ
<laughs> เออ
ไปโอเคสน้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มี
โดย
เลย
แต่ว่าขอลาพี่ลาน้องไปเลยพ่อพี่น้องเลยเนาะขอขอบคุญขอบคุณทางเอ้ยบิ่งกับไอเพชรหลายๆเด้อที่ให้ทางน้องเป็นสะพานบุญให้เนาะตลอดมาตลอดไปก็คอยเอื้อย
เลย
ตอนนี้กำลังเดินทางขับมาเนาะโดยมาประเทศลาวแล้วเนาะก็ขอให้เอื้อยขี่ยนต์ก็ให้ฮอดฮอดไวๆเด้อแล้วก็มาฮอดลาวแล้วก็มาหาทางน้องสาวไวๆ
เดินทางให้รอดปลอดภัยเนาะ
<laughs> อยากเห็นหน้าเอื้อยกับอ้ายอีกแหละเนาะ
<laughs> เออ
โดยจังไรก็ ตลอดปลอดภัยเรื่อยเด้อได้เด้อแล้วก็ก่อนอื่นแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะโดยค่ะคลิปนี้ไปได้เนาะสบายดี
เออ
โดย